เกศบ้านมือสองสวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการบ้านพื้นที่ใช้สอยจำนวนมาก ทำเลดีเข้าออกสะดวกได้หลายทาง ใกล้ห้างและทางด่วน สินทวีแกรนด์วิลเลจเป็นอีกหนึ่งหลังที่จะขอเสนอค่ะ หลังนี้ตั้งอยู่พระรามสอง ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสอง ทางเข้าวัดท่าข้าม ซอยอนามัยงามเจริญ สิบเก้า และยังสามารถเชื่อมต่อไปยังพุทธบูชาได้ด้วยนะคะ หลังนี้เป็นบ้านแฝดสามชั้น ใช่ค่ะ ทั้งบ้านแฝดและก็ยังสามชั้นด้วย ราคาดีงามมากๆ เกดกล้าพูดเลยค่ะ ว่าราคาดี ถ้าหลายท่านเคยหาบ้าน โซนพระรามสองจะเข้าใจเลยนะคะว่า ทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆสองชั้น ราคาก็ตีไปสองล้านแล้วค่ะ เนื้อที่ของหลังนี้ สามสิบสาม ตารางวา มีทั้งหมด หก ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ชั้นล่างนี้เป็นห้องกระจกไม่รวมกับห้องนอนนะคะ เหมาะเป็นทั้งออฟฟิศและที่อยู่อาศัยได้เหลือเฟือเลยค่ะ ชั้นล่างชั้นที่หนึ่งนี้ก็จะมีห้องกระจก ห้องครัวและหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะคะ เราทำไว้ให้เรียบร้อยพร้อมอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ แม่บ้านจะเข้าใจเลยว่าการมีห้องครัวที่มีพื้นที่เยอะเนี่ย ทำให้สนุกกับการทำอาหารมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ จะเห็นว่าเราปูกระเบื้องเต็มยันฝ้าเลยค่ะ ให้เหมาะกับการทำความสะอาด บันไดของหลังนี้เป็นหินอ่อนทั้งหมด เราขึ้นมาที่ชั้นสองกันนะคะ ขึ้นมาเราก็จะพบห้องโถงใหญ่ และนี่ก็เป็นห้องที่หนึ่งห้องใหญ่ด้านหน้าค่ะ ห้องนี้จะได้ระเบียงยาวทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ ดูสิคะ พื้นที่ของห้องเนี่ยกว้างขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงด้านหน้านะคะ เราได้ระเบียงกว้างค่ะ สุดฝั่งซ้ายขวาเลย ห้องใหญ่นี้ ห้องใหญ่นี้จะได้เปรียบทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งระเบียงใหญ่และก็ห้องน้ำส่วนตัว ห้องน้ำของเราทุกห้องนะคะ เราจะปูกระเบื้องเต็มถึงฝ้าทั้งหมด อุปกรณ์ โถสุขภัณฑ์ทั้งหมดเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ออกมาบริเวณห้องโถงไปห้องด้านหลังของชั้นสองค่ะ ก็จะเป็นห้องใหญ่ที่รองลงมา เป็นการใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆค่ะ และก็ยังได้ห้องน้ำส่วนตัวอีกเช่นกัน ต่อกันด้วยชั้นสามนะคะ ชั้นสามจะมีห้องเล็กค่ะ ห้องที่หนึ่งของชั้นสาม และห้องที่สอง พื้นที่ของแต่ละห้องนี้สามารถตั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่ได้นะคะ เป็นทางเดินไปเป็นห้องที่สาม จะสังเกตว่าห้องด้านหน้านี้จะมีพื้นที่ระเบียงของส่วนตัวนะคะ ไปดูห้องที่สี่กันค่ะ ห้องที่สี่ ทุกห้องสามารถตั้งเตียงเดี่ยวและตู้เสื้อผ้าได้ทั้งหมด เหมาะกับเป็นชั้นของเด็กๆนะคะ และก็มีพื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางอยู่ตรงนี้ ทุกหลังเรายื่นสินเชื่อให้เต็มวงเงินนะคะ เราดูแลสินเชื่อให้ทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ที่เกดแนบไว้ให้ หลังนี้ใครได้ไปคุ้มจริงๆค่ะ ทั้งพื้นที่ทั้งราคา และทำเล ท่านที่ประกอบอาชีพอิสระ เพียงท่านนำรายได้เข้าบัญชีเป็นประจำทุกเดือน ก็สามารถยื่นสินเชื่อได้นะคะ ติดต่อทักเรามานะคะ ตามเบอร์ที่แนบไว้